ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันนะคะ ความฝันโค้งสุดท้ายของพ่อคนสุรินทร์นะคะ เพิ่นก็ให้ไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะ คลิปหนึ่งงวดนี้ก็ให้บ่หลายโตนะคะ ให้เป็นเลขสามโตกับสองโตนะคะ คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ เป็นเลขความฝันของพ่อคนสุรินทร์นะคะ เพิ่นฝันบ่หลายฝันหน่อยๆนะคะ ฝันว่าอ่าคล้ายๆปู่พญานาคนะคะ มาบอกเลขทั้งสามโตสองโตนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอ่าพ่อคนสุรินทร์นะคะ โค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อขอโทษหลายๆเด้อค่ะหมู่บ้านนี้บ่ได้โทรกลับฝนตก จนมื้อนี้ปัจจุบันนี้ฝนยังบ่หยุดเลยพ่อบ่สัมภาษณ์ได้
ว่าพ่อคือมันบ่ตกมา
ฝน ตกตกหนักพายุน้ำท่วมนาแล้วหนูหนูหว่านข้าวข้าวหนูยังบ่ทันเกิดเลยน้ำท่วม <laughs> โอ้แย่แย่
โอ้ย แรงนะ
สองมื้อแล้วพ่อ
แต่นั่นแย่
หลายอาจารย์โทรมาบ่ได้โทรกลับ
พอพ่อไปเก็บพ่อหาเก็บของพ่อเองพ่อหาไปเก็บไหมพ่อว่าเก็บมาแล้วเนี่ย
ฮะ
พ่อหาเก็บของเจ้าของไปเห็น
อ๋อโทรมานี่หาคลิปบ่เห็น
บอกจะว่าบอกมีตัวแล้วมันไม่ทำแล้วแต่ว่าพอแล้วพอพอพอหาเก็บเจ้าของไปเห็นพอบอกนั่นที่ได้ซื้อ
หนูเอาไปลงช่องนนทิยาหาเก้าบ่ได้
บอก
บ่ได้ลงช่องนนทิยาพารวยเด้อค่ะ แนวทางเอ่อ
บอก
ของหนูมันมี
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอ
มันมีสองช่องทาง
เดี๋ยวพอเกิดมามันแต่ว่าเป็นเป็นแม่ที่สี่แรกต้นที่แรกเป็นบอกที่เจ้าจะเลย
คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะพ่อ
มันมัน
บ่มีอีกแล้วแม่นบ่
พันพันเมื่อวานพันมันเมื่อวานพันมันก้น
ฝันวันโกนฝันว่าจั่งใด
พันมาไปสู่ป้าครับคนติดแต้ไปแล้วสองคนคนคนติดแต้ไปแล้วพอเล่นพนอปูไปไปสองคนไปสู่ป้าไปสู่ป้าเป็นบ่บ่ได้ป้าประตูแต่ใจเย็น
บ่ได้ปลาได้แต่เอียน
แต่ใจเย็นไม่ตัวยังไงไม่ตัวทำแขนนี่หน้าเย็นนะแต่ไม่ได้ป้าประตู
เอ้าเอียนนี่ก็บ่แม่นปลาบ่พ่ออันเป็นปลาไหลบ่แม่นบ่ค่ะเอียนนี่
แม่นโนมันโมมีป้านะมันโมมีป้าในทานไม่ใช่ถูกเรื่องสากัดใจเย็น
จูบเบิดสามีตั้งแต่ปลาไหลแม่นบ่ค่ะ
เออมีแต่ปลาไหลถูกร้านนี่กับปลาไหลถูกร้านนั่นกับปลาไหล
แปลภาษาลาววันละคำ <laughs> เออปลาไหล
อืมเท่เท่พอไปมางานแต่ที่แหมาขัง
แล้ว
มาขังป้าขังเย็นไว้ไว้นาเฮียน
ค่ะ
แต่ว่าต้นพอขี่รถเข้ามานั่นจักก็บ่ต่อนั่งให้นั่งดอกเพิ่นเพิ่นนับป้ายมาปักไว้
ค่ะ
เพิ่นนับป้ายป้ายเฮ็ดแบบ โซมโตเฮ็ดแบบเล็กเอาเล็ก เฮ็ดจังนี้เลยแต่ว่ามีลูกพญานาคสององค์ลูกขันดูทั้งกลางทั้งขอบพนาคแต่ก็มีตัวเลขอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
ตัวเลขอยู่ตรงกลางแล้วก็คือ สามทุนทานนั่นนะ
สามศูนย์ห้า
อ่า ตัวเลขอยู่ตรงกลางแต่ว่ามีมีมีลูกพญานาคสององค์อยู่ทั้งขอบหน้า เป็นหน้าแอนพอหน้า มองกกน้ำเนี่ยมองมองปูพญานาคมันมาบอกกันนะ
ค่ะ
แต่พอนั้นไว้ที่นี่พอเย็นพอพอสังเกตพอเย็นไปพอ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 ได้ป้าเขาเย็นไปจะได้ไปเอาเย็นไปจะขายนะ ตัวนี้ยันไม่เย็นตัวมันใหญ่ทำเขาองค์สิ โคนหนาขึ้นมาเย็นตัวนี้แต่เย็นเย็นเป็นเย็นเย็นดอนน่ะเย็นเย็นเย็นแบบตัว ตัวตัวสีสีขาวเนี่ย
แล้วพ่อตีว่าจังใดค่ะ
เย็นลง โอ้ยเย็นดอนน่ะพโนพโนได้น้ำไหนคนมีหอนน้ำแต่มันเป็นเย็น
แล้วตีว่าจังใดค่ะ
พอพโนเป็นเจ้าเด็กมันบอกไปซื้อเลย
บอกว่า
ท่านบอกว่ามึงไม่ต้องมึงไม่ต้องบอกแต่คนนั้นซื้อหรอกมึงไปซื้อรถ นี่เป็นนี่เป็นมา สามเจ็ดมึงไปซื้อรถพระ
เพิ่นให้ไปซื้อตัวใด
สามเจ็ด
สามเจ็ด
ตัวเดียว แต่ตุกการมันสามหนึ่งคนคนบอกทั้งที่เห็นเรื่องนี้ มึงมาตกบอกคนนึงแต่คนนึงไปซื้อดอกมึงไปซื้อรถหรอกเป็นบอกพ่อทั้งที่
บอกสามโตเป็นสามศูนย์ห้าเลขสองโตเป็นสามเจ็ดกับสามหนึ่งมันบ่ค่ะพ่อ
งานก็ตุกการมันตุกการมันสื่อสารมึงแม่คนว่า
โตกันแม่นบ่
ตุกการมันคนว่า
โตกลับหรือโตกันค่ะ
ตุกการ
โตกลับอ้าว
อันมันอันนี้เพิ่นเพิ่นว่ามึงไม่ต้องบอกคนนึงแต่คนนึงไปซื้อรถเพิ่นว่า มึงไปซื้อรถสามเจ็ดนั่นเพิ่นว่า มึงไปซื้อรถเพิ่นว่าแต่ตัวกลับได้ตัวกลับเพิ่นมาตัวกลับมันสามหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นบอกท่านนี้เพิ่นก็มาหัวลงในองค์
ค่ะ หนูเขียนลงเป็นเลขสามโตเป็นสามศูนย์ห้าเลขสองโตมีสามเจ็ดกับสามหนึ่งตรงกันบ่ค่ะพ่อ
แม่นแม่นอยู่แม่นอยู่
อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอให้เอฟ
แต่เด้แต่เด้คนคนมึงคิดนี่คนจึงเด็กจึงเพื่อทั้งหมดดีๆจึงนั่นเจ้าคนนี่ขอให้ตั้งมาเปิดเรื่อยๆคนนี่สาธุสาธุเป็นมันบอกจำนี่พอก็
ซี โชคดีแนวทางของพ่อนะคะ
พอนะพอขวัญนั่นมันมันพาไปมันก้นไปนะ
ค่ะค่ะอ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ พ่อคนสุรินทร์นะคะโค้งสุดท้ายนะคะเพิ่นกับฝันบ่หลายนะคะฝันน้อยๆฝันว่า ไปหาปลานะคะบ่ได้ปลาได้แต่เอียนหรือได้แต่ปลาไหลนะคะ นะคะเพิ่นก็ มาบ้านนะคะ เห็น คล้ายๆเป็นพญานาคนะคะบอกเลขเพิ่นนะคะเป็นสามศูนย์ห้าสองโตเป็นสามเจ็ดโตกลับคือสามหนึ่งนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เราก็มาพิจารณานำกันใช่บ่ใช่ก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะให้เป็นแนวทาง เอ่อฝันจริงฝันปลอมนนทิยานี่เป็นสื่อนำเสนอนะคะบ่สามารถรู้นะคะว่าผู้ใดคำนวณจริงหรือคำนวณปลอมฝันจริงหรือฝันปลอมเราไม่สามารถรู้นะคะ เขาเป็นสะพานบุญให้ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะ นะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของ พ่อคนสุรินทร์โค้งสุดท้ายนะคะ ออกตัวได้ครับ มันยิง บอกค่อยๆนะพี่ออกตัวใดเนาะเร็วๆยายถามเนี่ยบอกออกตัวใดลูก
<laughs> บอกค่อย
เวลาจะได้เงินค่าขนมไหมลูก จินจานฮะ เสียงรถ เสียงรถไถยายบ่ได้ยินไหมลูก
เบาเงี้ยเบาเงี้ยพ่อเงี้ยเบา
หาเข้าไปได้กัน
ให้มันซัดเงี้ย
ออกตัวใด
สามเก้า
ตัวตัวใดพ่อใหญ่พ่อใหญ่ได้ยินตัวใดค่ะ
จัก
<laughs> ตัวใดก่อ
หก
ฮะ
เจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ผมเจ็ดเก้า
<laughs> ตอนแรกหนูก็ได้ยินว่าเจ็ดเก้าอยู่ <laughs> หนูบ่มั่นใจหนูบ่มั่นใจหนูก็เลยถามใหม่ อืมปกติบางครั้งก็บอกจะเฉียดเป็นว่าพ่อใหญ่
เออ
เฉียดไปงวดที่ผ่านมาพ่อใหญ่ถือบ่
อ่า มันก็ คืออยู่หัวเดียว
อืมบ่พ่อใหญ่นี่แม่ตะเก้าพ่อใหญ่ฝันแม่นบ่แม่นบ่
ฮะ โอ้ยมันฝันบ่ได้หรอกเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วตะกี้คือฝันเป็นโต
อืม อันเป็นตัวอยู่
เดี๋ยวนี้เป็นหยังฝนคือตกแล้วคือ
ฝันมัน
คือฝันบ่ได้
มันนึงหันเขาให้ศูนย์ สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
อืม
เลขออกศูนย์เก้า
เออเลขออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์มัน
เก้าศูนย์ อืมต้องจับสลับเนาะแล้วงวดนี้พ่อใหญ่ฝันบ่
อืม บ่บ่หันฝันหรอกจะจะจ้า
บ่ทันฝัน <laughs> ใกล้ๆเลขออกยังฝันนั่นบ่ค่ะ
เดี๋ยวก็ช่วยมาอันเจ้าคือซื้อจังสี่หวยมันจะออกจังสี่เว้ยว่าซั่น
เออ
ออกว่า
<laughs> ซื้อว่าตัดหน้าตัดหลังเลยเป็นบ่
อืมว่าตัดหน้าตัดหลังนี่ก็ไปมามันก็เลย
เสียดายเนาะ
อืม
อืม
เขาให้คำนั้น
ออกแล้ว <laughs> เสียงรถไถ อ้ามาเว้าดังๆกันนะออกตัวใด ตัวใด <laughs> มันเว้าเทียเดียวเด้อพี่น้อง สรุปว่าน้องจุนจานบอกเจ็ดเก้านะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
โอ้ แค่เดียว
ส่วนมากสิเว้าทีเดียวมันบ่พ่อใหญ่
อืม
บางครั้งก็แต้มหนึง <laughs> เพิ่นบ่เคยมาสัมภาษณ์เห็นเพิ่นเว้าดี ก็เลยอยากตามนะคะ
ทำบ้าวะเนี่ยมัน
ตามภาษาเด็กน้อยเห็นบ่พ่อใหญ่ นะคะ เจ็ดเก้านะคะน้องจุนจ้านนะคะเจ็ดเก้าเพิ่นเว้าค่อยๆเด้อค่ะบ่ได้เว้าเสียงดังนะคะ